หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี ท่านเป็นพระที่ค่อนข้างแปลกแตกต่างจากพระรูปอื่นๆในยุคปัจจุบัน ซึ่งก็คือท่านเป็นคนที่ชอบผืนดินชอบป่า เคร่งครัดในศาสนา หลายครั้งที่ท่านธุดงค์เข้าป่าตามลำพัง เพื่อที่จะภาวนาวิปัสสนากรรมฐานตามกิจของสงฆ์ที่พึงมีตั้งแต่อดีตกาล หลวงพ่อเนื่องท่านมีวัดปฏิบัติที่แปลกและน่าอัศจรรย์อยู่อย่างหนึ่งก็คือ ทั้งปีท่านจะสงน้ำเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น คือวันสงกรานต์ ซึ่งน่าประหลาดที่ร่างกายของท่านกลับไม่มีกลิ่นและเหงื่อใครแต่อย่างใดเลย ดังนั้นศิษยานุศิษย์ที่เคารพนับถือจึงแห่แหนกันมาในวันสงกรานต์อย่างเนืองแน่น เพื่อร่วมสงน้ำท่านกันทุกปี ในด้านวิชาอาคม ลูกศิษย์ลูกหาของท่านมักจะมาขอความเมตตา ขอใบมะนาวเสกจากหลวงพ่อเนื่อง ซึ่งใบมะนาวเสกถือเป็นของขลังที่หลวงพ่อเนื่องมักจะหยิบยื่นให้ผู้ที่ไปกราบไหว้อธิษฐานจิตขอสิ่งที่ปรารถนา เช่น บางคนอยู่เป็นคู่สามีภรรยากันมานานนับสิบสิบปีก็ไม่มีลูกสักที แต่เมื่อไปขออธิษฐานกับหลวงพ่อเนื่องแล้ว ท่านให้ใบมะนาวเสกติดกลับบ้าน ชั่วเวลาไม่นานก็ท้องสมใจ หรือบางกรณีมีผู้ขอโชคขอลาภก็ได้ด้วยความสุขใจ และมีชีวิตที่ดีขึ้น ด้วยบารมีแห่งความผู้หยั่งรู้ทำให้ครั้งหนึ่งหลวงพ่อเนื่องถูกตั้งกรรมการสอบอธิกรณ์เพื่อถอดถอนสมณศักดิ์กรรมการเถระผู้ตรวจสอบอธิกรณ์ถามหลวงพ่อเนื่องว่า คุณเนื่อง ถ้าท่านยังรู้และเห็นเลขจริง ลองให้สัก 2-3 ตัวสิ หลวงพ่อเนื่องตอบว่า พระเดชพระคุณจะให้สัจจะกับกล่าวได้ไหม ว่าจะไม่เอาเลขดังกล่าวไปแทงหวย เจ้าคุณรูปนั้นให้สัจจะวาจาหลวงพ่อเนื่อง